ทัพ WIG นาคา รุ่นอายุไม่เกิน 11 ปี ออกสตาร์ทศึก Flying Cup 2025 ได้อย่างร้อนแรงสุดๆ หลังไล่ถล่มทีมเจ้าภาพอย่างปักกิ่งฉางไปไทเกอร์ ไปแบบขาดลอย 5-0 ที่เมืองเทียนจิน ปักกิ่ง ประเทศจีน เมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมา ถือเป็นการเปิดหัวทัวร์นาเมนต์ที่สมบูรณ์แบบ และแสดงถึงพลังของเยาวชนจากลาวได้อย่างน่าภาคภูมิใจ เกมนี้ต้องยกเครดิตให้กับการประสานงานของผู้เล่นทุกคนในทีม ที่เล่นกันอย่างมีระเบียบวินัย ทั้งเกมรุกที่ดุดัน และเกมรับที่เหนียวแน่น โดยเฉพาะฟอร์มของน้องบิลเกต อานุศักดิ์ วิไลกุล กองหน้าดาวรุ่งตัวความหวัง ที่ยังคงโชว์ความเฉียบคมไม่เปลี่ยน ยิงคนเดียว 3 ประตู หรือแฮตทริกในนัดเปิดสนาม ตอกย้ำเป็นความเป็นเพชฌฆาตหน้ากรอบเขตโทษได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีน้องโชคนำชัยและน้องธีรกร ที่ช่วยกันยิงประตูอีกคนละหนึ่งลูก พาทีมคว้าชัยได้อย่างขาดลอย บรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยความประทับใจ แฟนบอลเจ้าถิ่นต่างยกมือปรบมือให้กับฟอร์มของทัพนาคาน้อย ที่แสดงให้เห็นถึงพลังและศักยภาพของนักเตะเยาวชนจากลาว ที่ก้าวขึ้นมาเล่นในเวทีระดับนานาชาติได้อย่างไม่เกรงกลัวใคร การประเดิมชัยชนะครั้งนี้ยังช่วยสร้างขวัญกำลังใจให้กับทีม ก่อนเจอศึกหนักในนัดต่อไป การแข่งขัน Flying Cup 2025 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 7 ตุลาคม ณ เทียนจิน ปักกิ่ง ประเทศจีน โดยทัพนาคาน้อยได้ส่งเข้าร่วมการแข่งขัน 2 รุ่น ได้แต่ U9 และ U11 รายการนี้ถือเป็นหนึ่งในรายการสำคัญของฟุตบอลเยาวชนเอเชีย ซึ่งรวบรวมทีมชั้นนำจากหลายประเทศเข้าร่วม ทำให้ทุกนัดมีความเข้มข้น และชัยชนะนัดนี้ของ WIG นาคา U11 ไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขาเก็บ 3 คะแนนแรกได้อย่างสวยหรู แต่ยังส่งสัญญาณเตือนถึงคู่แข่งว่า ทีมจากลาวชุดนี้ พร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในทีมลุ้นแชมป์ ฟอร์มของน้องๆ ในเกมแรก โดยเฉพาะอานุศักดิ์ วิไลกุล ที่กดแฮตทริกตั้งแต่ประเดิมสนาม ทำให้หลายฝ่ายจับตามองว่า เจ้าตัวอาจมีโอกาสคว้ารางวัลดาวซัลโวของรายการนี้ได้อีกครั้ง หลังจากเคยสร้างชื่อในเวทีระดับนานาชาติมาแล้วก่อนหน้านี้ แฟนบอลสามารถเชียร์และให้กำลังใจทัพนาคาน้อยได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ขอบพระคุณครับ
ເມສຊີແລ່ນເຂົ້າໄປຍິງລູກນີ້ ໂອ້ ເຂົ້າໄປຢ່າງສວຍງາມເນາະ ຖືວ່າເຂົ້າສາມຫຼ່ຽມ. ມາເບິ່ງທ່າດີໃຈຂອງເພິ່ນເນາະ. ນີ້ ເມສຊີເນາະ.